สวัสดีค่ะพี่ๆจ๋ามาลู่กันนะคะว่าวัวโครงเข้าขุนนะคะก่อนที่เขาจะได้รับการเข้าขุนวัวโครงทางฟาร์มของน้องบิวอะค่ะพี่ๆจะได้ไปแบบยังไงบ้างนะคะ ก็คือวัวโครงที่ฟาร์มน้องบิวอะค่ะ พี่จะได้วัวโครงที่ทำยาไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับพี่ๆมือใหม่ที่ยังทำยาไม่เป็นยังไม่รู้ว่าวัวโครงพอออกมาปุ๊บอะค่ะ ต้องทำยาอะไรบ้างทางฟาร์มเราอะค่ะทำยาให้ฟรีทุกตัวไม่ว่าจะเป็นบำรุงถ่ายพยาธิปากเท้าเปื่อยนะคะ หรือว่าฝังฮอร์โมนค่ะ ถ้าว่าเป็นการทำยาแบบนี้ค่ะ ถ้าว่าพี่จ้างคนนอกมาทำให้ก็ตกอยู่ที่ตัวละ500 บาทนะคะ ฝังหูบำรุงถ่ายพยาธิปากเท้าเปื่อยคือครบชุดเนี่ยคือ500แต่ทางฟาร์มน้องบิวทำให้ฟรี 2วัวที่ฟาร์มน้องบิวอะค่ะ พี่ๆจะได้ไปแบบเขากินอาหารเก่งทุกตัวเลยอะพี่ๆดูเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นวัวโครงเข้าขุนทั้งหมดนะคะ ที่พี่ๆจะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการกินอาหาร เพราะว่าทางฟาร์มเราตั้งแต่วันแรกที่วัวลงอะค่ะ เราพักปุ๊บเราทำยา พอทำยาเสร็จค่ะ ฝึกให้กินอาหารตั้งแต่เริ่มต้น พี่ๆได้วัวไปอะค่ะ พี่ๆไม่ต้องกังวลเลย พอพี่ๆบางคนจะรู้สึกว่า ถ้าได้วัวไปวัวกินอาหารไม่เก่งก็เรารู้สึกกังวลว่าทำไมวัวกินไม่เก่งดังนั้นนะคะวัวที่ฟาร์มจะได้ฝึกการกินอาหารไปแล้วทุกตัว พี่จะได้ไม่ต้องกังวลอีกเลยเรื่องนี้นะคะ ถึงสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างพื้นที่สั่งวัวแค่หนึ่งตัวสองตัว เราก็ยังส่งให้ฟรีแต่ก็เป็นการพ่วงกันหลายๆเจ้านะคะ เพื่อว่าจะได้ไปรวมทางเดียวกันได้ แต่ถ้าพี่ๆสั่งเต็มคันแล้วคือน้องบิวส่งให้ฟรีอยู่แล้วค่ะ สตูลส่งค่ะพัทลุงตรังนครก็ยังส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์วัวโครง47,000ที่พร้อมจะเข้าขุนพี่ๆขา พัดฟัน หนังหนาหน้าแก่อายุดีทุกตัวเลยค่ะ พี่ๆสามารถมาเลือกชมโครงสร้างเขาได้ก่อน เพราะว่าโครงสร้างบราหมันแบบเนี้ยค่ะ ที่ว่าอยากให้พี่ๆเข้ามาชมก่อน เพราะว่าอยากให้พี่ๆเห็นของจริงเลยว่าวัวโครง ก่อนเข้าขุน หน้าตาเป็นยังไง สภาพเป็นยังไง สเปคตามที่พี่ต้องการไหมมันจะได้เป็นการเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะสำหรับมือใหม่ที่ยัง อยากจะเริ่มเลี้ยงวัวขุนแนะนำว่าให้เข้ามาที่ฟาร์มให้เข้ามาดูของจริง ๆ ก่อนอย่างน้อยก็ได้แวะเวียนเข้ามาเที่ยวค่ะ อันนั้นเป็นพื้นฐานหลักๆ เลยที่เราจะให้พีๆไปนะคะสำหรับพีๆคนไหนที่อยากจะแวะเวียนมาในช่วงวันหยุดวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ อย่าลืมโทรหาน้องบิวได้ที่เบอร์ 095-429-4091 ค่ะอย่างน้อยเข้ามาเห็นของจริงก่อนจะลืมเข้าขุนพีๆจะได้ดูตัวอย่างก่อนเลยค่ะ อย่าลืมแวะเวียนเข้ามานะคะ